และอีกท่านหนึ่งนะครับจากพรรคจากฝั่งฝ่ายค้านนะครับอภิปรายอย่างเผ็ดร้อนแล้วก็ดุเดือดครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ทางพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยพยายามชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวของรัฐบาลในการปฏิรูปไม่ว่าจะเป็นด้านการเมือง เรื่องของการทุจริตซื้อเสียงเลือกตั้งซ่อมต่างๆ เห็นว่าเอาหลักฐานมาแฉกลางสภา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยบอกว่าการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่กำหนดไว้แล้วในรัฐธรรมนูญ แต่จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า เห็นได้จากการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาจะกี่ทีกี่ทีก็มีปัญหาทุจริตซื้อเสียงจนไม่ได้คนดีเข้าสภา คนที่เข้ามาก็มีคดีติดตัว การบริหารประเทศก็มีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจนดัชนีชี้วัดความโปร่งใสของประเทศก็ต่ำลงต่ำลงจนต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้าน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ถามนายกรัฐมนตรีช่วงท้ายว่าที่ท่านเป็นใหญ่ได้ทุกวันนี้ โกงเขามาตลอดใช่ไหม เอารัดเอาเปรียบมาทั้งชีวิตยังไม่พออีกหรือ ท่านนายกทำงานมาแปดปี ร่างกายหมดสภาพแล้ว ทุกวันนี้จิตใจก็หวั่นไหว ความดีก็ไม่ปรากฏ
เห็นที่พูดพูดเนี่ยความจริงหมดสภาพแล้วนะครับ นะเดินจะ หัวทิ่มล้มกระมำอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ อายเขานะครับต้องหาซื้อเสียงฝ่ายค้านไปเป็นพวกนะยังมีคนมาทาบทามผมเลย พรรคเสรีรวมไทยไปอยู่ด้วยได้ไหม โทษผมให้ส้นไปเลยนะครับท่านมาติดต่อผมได้ไงที่เป็นใหญ่มาทุกเนี้ยนะครับโกงเขามาตลอดใช่ไหม ตำแหน่งก็โกงเลือกตั้งก็โกงเอารัดเอาเปรียบคนอื่นมาทั้งชีวิตยังไม่รู้จักพออีกหรือ
ถือว่าเป็นการอภิปรายในวันนี้ที่ก็ค่อนข้างเข้มข้นนะครับไม่มีการลงมติเดี๋ยววันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันคือสิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ